คนที่อยู่แนวหน้าของสนามรบ คนที่ถือโล่คอยปกป้องเพื่อนๆไงที่ได้มาอย่างเบียว Sineva ครับผม ตัว engineer อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมจะมาบอกว่ามันควรทำ quest ยังไงนะครับ <laughs> แต่เปิดมามันเบียวไปหน่อย โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเล่นแล้วได้อะไร ก็เหมือนทั่วไปครับ ก็จะได้การ์ดมา2ใบ พร้อมกับ ท่า action ตกปลานะครับปลาครับก็ตกเหมือนบกไปอีก นะครับ ก็ได้ตกปลามาเดี๋ยวใส่ก่อนเลยยังไม่ใส่ชึบอ่ะ ตกปลา นะครับ ตัวนี้ครับ quest มันค่อนข้างที่จะไม่ยากมาก ผมก็บอกไม่ยากตัวแหละแต่ผมไม่ค่อยชอบ quest ของ engineer เลย เพราะมันต้องมียิงไกลด้วยปืน LMG อะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตัว Sineva มัน มี skill อะไรบ้างครับ เริ่มมาที่ ulti ของ Sineva นะครับ คือตั้งโล่นะครับ เราก็จะเอาโล่มาตั้งไว้ข้างหน้า ถือโล่นั่นเอง ในขณะที่ถือโล่อะมันยิงไม่ได้นะครับ แต่จะเป็นการถือโล่แล้วคลิกซ้ายจะเป็นการผลักโล่เข้าไปชนฝั่งตรงข้าม ส่วนคลิกขวาจะเป็นการพุ่งไปแล้วก็ชนฝั่งตรงข้ามนะครับ ครั้งละ 50 damage นะครับ ในโหมด Warfare เพื่อจะยิงเราไม่ตายนะครับ ติดโล่ แต่ว่ามันจะมีกระจกครับ ถ้า ยิงกระจกปุ๊บกระจกจนกระจกแตกเราสามารถยิงหัวได้นะครับ ระวังเรื่องนี้ไว้ด้วย skill ที่ 2 ครับ Grapple Gun นะครับ ก็คือว่าอันนี้สามารถใช้ในตอนที่ถือโล่ก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ในตอนที่ถือปืนก็ได้นะครับ ก็คือกด ปุ่ม ก็ถ้ากดเลยอ่ะ มันก็จะชักและยิงเลยครับ ก็คือจับฝั่งตรงข้ามมา หรือว่าถ้าเป็นเพื่อนที่นอนอยู่มันก็จะจับมาเหมือนกันให้เราได้มาชุบใกล้ๆ แต่ถ้ากดค้างนะครับ มันจะเข้า lock mode นะครับ ค้างไว้สักแป๊บหนึ่งมันก็จะล็อกฝั่งตรงข้ามไว้ให้ แล้วเราก็กดไปครับ กดปล่อยมันก็จะดึงฝั่งตรงข้ามมา ไปที่ skill ต่อไปนะครับ เป็น skill ปาระเบิดครับมันจะเป็น ระเบิด ตะข่าย <laughs> เอาเป็นว่ามันเป็นระเบิด wire razor wire grenade นะครับ ก็คือ ปาลงไปปุ๊บ ฝั่งตรงข้ามเดินผ่านก็จะโดน damage 10 damage พร้อม ช้าลงนะครับ แล้วก็ได้ยินเสียงอุ๊ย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 นะครับ โดยสามารถฆ่าด้วยฝั่งตรงข้ามด้วย skill นี้ด้วยได้นะครับ และ passive นะครับ rear guard นะครับ ก็คือว่าตัวเนี้ย มันถือโล่ไว้ข้างหลังเว้ย เพราะงั้นข้างหลังเราจะยิงมันไม่ได้ แต่ถ้ายิงขาได้อยู่ แต่ถ้ายิงตรงตัวมันก็จะติดโล่นั่นเองครับ passive ก็ประมาณนี้นะครับ Sineva skill ไม่ได้ยุ่งยากมาก เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ quest ของตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจาก Level 1ของตัว Sineva นะครับ เป็นการใช้ skill หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ ulti skill ปืน hook หรือว่าตัวของ ไอ Laser Wireless Grenade นะครับ ใช้ skill ละ 1 ครั้งนะครับ ตัวเลเวล2นะครับ ฆ่า 10 ตัวโดยใช้ Sineva ครับ เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้ทำ damage 3,000 damage อันนี้เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้ครับ ดึงเพื่อนที่ล้มโดยใช้ Grapple Gun นะครับ อันนี้ก็คือให้เพื่อนล้มก่อน แล้วเราก็ยิง skill V ไปโดนเพื่อน แล้วมันจะดึงเพื่อนมานะครับ แนะนำให้เป็นตี้เดียวกัน ต้องเป็นตี้เดียวกันนะครับ เลเวลที่ 3 นะครับ ใช้ EOD set ฆ่า 1 ตัวก็ เอาโล่มาตั้งแล้วก็ไปชนมันตัวหนึ่งให้ตายนะครับ แล้วก็ Assist 20 ตัวโดยใช้ Sineva อันนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้ครับ แล้วก็ใช้ Grapple Gun ดึงศัตรู 3 ตัว อันนี้ก็เล็งนิดนึงครับ แล้วกด V หรือไม่ก็กด V ค้างไว้แล้วรอให้มันขึ้นว่าล็อกเป้าหมายแล้วเราค่อยๆปล่อยก็ได้ครับ เลเวลที่ 4 นะครับ อันนี้มันจะให้มา 5 quest เราเลือกทำแค่ 3 quest ก็ผ่านละ ผมจะแนะนำให้ทำจะเป็นทางโหมด Warfare เป็นหลักนะครับ เริ่มจากใช้ AT4 ทำลายยานพาหนะ 5 ครั้งนะครับ อันนี้เอา AT4 อ่ะมายิงพวกรถคันเล็กๆก็ได้ พวก ATV หรือพวกเรือเล็กอะไรเงี้ยนะครับ มันยิงได้ เอาจริงๆเป็น ATV ของทีมก็ได้นะครับ ทีมเราเราขับมายิงเองก็ได้ครับ ยึดพื้นที่ 40 ครั้ง อันนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้ครับ การถ้ารีบก็เล่นในโหมด King of Hill ครับ จะได้ไวไวกว่านะครับ ใช้ Laser White Grenade 5 ครั้ง อันนี้ก็ปา skill ลวดหนามออกไป 5 ครั้งครับ ปาไปเรื่อยๆ เลเวลที่ 5 ครับ ใช้ ulti ป้องกัน damage 5,000 damage นะครับ นี้กด ulti แล้วก็วิ่งไป เดี๋ยววิ่งไปให้มันยิงอ่ะ เดี๋ยวมันก็มาเองครับ หรือว่าถ้าแบบไวจริงอ่ะ คือเอาเพื่อนมากดพร้อมกัน แล้วก็ให้เพื่อนอยู่ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ให้เพื่อนอ่ะมายิงเรา ยิงโล่เราก็ได้ครับ ใช้ป้อมปืนตามฉากฆ่า 3 คน อันนี้ก็ขอแนะนำปืนป้อมปืนตามฉากเป็นป้อมปืนใหญ่นะครับ มันจะฆ่าง่ายมากนัดเดียวแตกนะครับ ต่อไปครับ ดึงเพื่อนโดยใช้ Grapple Gun นะครับ 6 ครั้ง อันนี้ก็รอเพื่อน down แล้วก็กดดึงเพื่อนด้วย Grapple Gun เนี่ยมานะครับ 6 ครั้ง เลเวลที่ 6 ครับ ได้รับฉายา Armor Buster ก็คือฉายา Armor Buster ครับ มันจะได้จากการทำลายยานพาหนะ 2 คันใน 1 ด่านนะครับ อันนี้ต้องได้รับ 3 ครั้งก็เล่น 3 ด่านนั่นเอง ก็ทำลายพวก ATV ก็ถือว่านับนะครับ ก็ทำลาย ATV ด่านไอ้2คันใน 1 ด่านมันก็นับแล้วครับ ทำลายรถคันเล็กๆก็พอ ต่อไปใช้ Laser Wire Grenade 40 ครั้งนะครับ ก็ปา skill G หรือว่า skill หนามไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็มาเอง ปาแล้วไปเก็บกระสุนแล้วก็ปาอีกรอบนึงก็ไวเหมือนกันครับ ต่อไปครับใช้ปืน M249 ฆ่า 100 คนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมแปะโค้ด M249 ไว้ให้ แล้วกันทั้ง Garena แล้วก็ Steam นะครับ ผมแต่งไว้เรียบร้อยแล้วก็เล่นง่ายระดับหนึ่งเลย เล่นดีด้วยระดับหนึ่งนะครับ เลเวลที่ 7 ครับ เรียกของอุปกรณ์ช่วยเหลือที่ใช้แต้ม หรือว่ากดเลข 5 30 ครั้งนะครับ อันนี้ก็ผมแนะนำเหมือนเดิมครับ กดเลข 5 แล้วก็เรียกพวก smoke เอา หรือว่าพวกรถ ATV คันเล็กๆนะครับ คือว่าการที่ทางคนดูจะใช้พวกแบบ Artillery หรือว่าแรงๆเลยก็คือ Guided Missile อ่ะ มันใช้แต้มค่อนข้างเยอะ 9,000 กับ 22,000 หรือ 18,000 อะไรเงี้ย มันใช้แต้มเยอะมาก เทียบกับการใช้ smoke แค่ 1,500 นะครับ แล้วด่านหนึ่งใช้ได้หลายครั้งด้วย มันยังไงมันก็นับหนึ่งเหมือนกัน ก็แนะนำให้ใช้ smoke ดีกว่า ต่อไปนะครับ ใช้ rear guard หรือว่า skill ติดตัวป้องกัน damage 5,000 damage นะครับ อันนี้ก็ตามที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้คือ เกราะป้องกันหลังเรานะครับ ถ้าอยากได้ไวๆอ่ะ ก็หันหลังให้ฝั่งตรงข้าม <laughs> แล้วก็เดินเข้า site <laughs> ใช่ อาจจะต้องทำอย่างนี้ครับ ผมว่าถ้าทำแบบนี้บ่อยๆอ่ะมันก็ได้ ง่ายระดับหนึ่งอ่ะ แต่เป็นผมผมอาจจะไปหารังนกละกันเพราะมันได้ไวกว่านะครับ หารังนกหายังไงเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เลยกว่านะครับ แล้วก็ต่อไปก็ฆ่า 200 ตัวนะครับ ด้วย Sineva อันนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ครับ เลเวลที่ 8 ครับ ใช้ปืนพกยิงหัว 5 คนใน 1 เกม อันนี้ผมแนะนำเป็น 2 กระบอกแล้วกัน Desert Eagle กับ ลูกโม่นะครับ ผมขอ Desert ออกแล้วกัน ผมแนะนำเป็นลูกโม่เลยดีกว่า เพราะลูกโม่มันยิงหัวนัดเดียวตายเว้ย เราแค่แบบไปดักยิง bot ยิงหัวตัวที่เป็น bot ก็ได้นะครับ ต่อไปครับใช้ Razor Wire ฆ่า 6 ตัว quest เนี้ยผมว่าโคตรปวดหัวเลย นะครับ ก็คือว่าผมใช้วิธีการยิงโป๊ก ยิงโป๊กฝั่งตรงข้ามให้เหลือเลือดนิดเดียว แล้วก็ปา skill G ไปให้โดนมันนะครับ แล้วให้มันเหยียบจนตาย ด่านไอ้วันหนึ่งผมได้แค่ตัวเดียวเอง อันนี้นะครับ แต่ผมทนไม่ได้จริงๆ อันนี้ผมก็เลยแอบไปทำในโหมด Operation โดยการ Fill the Brim นะครับ ถ้าใครมีวิธีการใช้ไอ้ทำ quest เนี้ย skill G ฆ่า 6 ตัวโดยได้เนี่ย ก็ผมก็อยากให้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันหน่อย ต่อไปฆ่า 200 ตัวโดยใช้ปืนประเภท AR นะครับ อันนี้ ใช้ปืน Assault Rifle เดี๋ยวเล่น ๆ ไปเดี๋ยวก็ได้ครับ เลเวลที่ 9 ครับ ใช้ Stinger Launcher ทำลายยานพาหนะ 4 คันนะครับ โดยใช้ Sineva อันนี้ผมแนะนำเลยว่าให้ไปเล่นโหมดนี้นะครับ มันจะเป็นโหมดที่ เครื่องบินมันจะเกิดไวนะครับ แล้วมันจะเกิดเยอะด้วย ซึ่งมันไม่ได้เป็นโหมดที่มาทุกประจำนะครับ ช่วงที่ผมเล่นอ่ะมันมีโหมดนี้พอดี ผมก็เลยทำโหมดนี้แป๊บเดียวได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ อาจจะทำก็ทำในโหมดธรรมดาด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องแบบกดแย่งกับฝั่งตัวเองนิดหน่อยนะครับ ไม่รู้จะมีคนด่าไหม เกิดบน F45 นะครับ แล้วก็ ขับมาจิ้มประมาณตรงนี้ แล้วกดแตด มันจะเป็นการสโลว์ แล้วพอมันอยู่พื้นอ่ะ เลือดมันจะลดเรื่อยๆครับ ก็ซูม รอครับ รอ เริ่มลดแล้วครับ รอจนต่ำกว่า 50 แล้วยิง เรียบร้อยครับ ก็จะขึ้นมาว่าได้คันหนึ่ง ต่อไปครับทำ damage 2,100 damage โดยใช้ EOD set นะครับ หรือว่า ulti ก็คือใช้ ulti แล้วก็วิ่งไล่ทุบฝั่งตรงข้าม ไล่ทุบชาวบ้านไป ผมว่าด่านเดียวก็ได้ 2,100 damage อะจริงๆ ถ้าเป็นด่านแคบๆอะหรือว่าเล่นๆไปเดี๋ยวก็ได้เองครับ มันไม่ได้ยากขนาดนั้น แล้วก็ต่อไปนะครับใช้ปืน M250 ยิงหัว 30 ตัวในระยะ 60 เมตรขึ้นไป อันนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดปืน M250 ไว้ให้นะครับ โดยปืนของผมเนี่ยมันจะมี scope วัดระยะนะครับ แล้วก็มีขาตั้ง ก็จะถ้าจะให้ผมแนะนำก็ต้องเล่นแบบด่านกว้างๆนะครับ แล้วก็ก่อนยิงก็กดเช็คระยะมันก่อน snap มันก่อนว่ามันอยู่ในระยะ 60 เมตรหรือเปล่า หรือว่าแบบซูมไกลๆไปเลยครับ ซูมแบบ snipe แล้วก็ผมไปได้ trick มาเว้ย คือยิงปืน M210 ไปเรื่อยๆ จนมันเหลือเลือดน้อย พอมันเหลือเลือดน้อยแล้วเราค่อยเคาะทีละนัดครับ เคาะเพราะว่านัดถ้าเคาะทีละนัดคือมันจะโดนเป้า 100%เพราะงั้นเคาะทีละนัดดีกว่า แล้ว M250 damage มันค่อนข้างแรงนะครับ ยิงหัวคือแบบแรงมาก ผมจำไม่ได้รู้สึกจะ 20 กว่า damage นะครับ ก็ในระยะไกลนะ ก็แนะนำว่ายิงให้มันเลือดน้อย แล้วค่อยเคาะหัวเอานะครับ แล้วมันก็จะได้เอง ผมใช้วิธีนี้คือผมเล่นแค่ 2 ด่านผมได้เลย 30 ตัวนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ quest ของตัว Sineva นะครับ ก็ผมก็แนะนำว่าถ้าช่วงไหนมันมีแบบ Arcade Mode อะไรเงี้ย ผมก็แนะนำให้ไปทำใน Arcade Mode ดีกว่า เพราะว่ามันจะได้เจอบอทเยอะขึ้น แล้ว quest ที่จะต้องยิงตัวที่มันอยู่ไกลมากกว่า 60 เมตร หรือว่า quest ลูกโม่อะมันจะได้ยิงง่ายขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าผมมีขาดตกตรงไหน หรือว่าอยากเพิ่มเติมตรงไหนว่าเอ้ยทำแบบนี้ง่ายกว่า หรือว่าทำแบบนั้นง่ายกว่านะครับ ก็รบกวนช่วยคอมเมนต์เพิ่มกันในล่างคลิปให้หน่อยนะครับ เพราะว่าอาจจะได้เป็นความรู้ของคนที่มาดูต่อๆไปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าลากันไปก่อน สวัสดีครับ